คุณคงเคยได้ยินคำว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผล แม้เราอาจไม่เข้าใจในที่มาแต่บางสิ่งเหนือความคาดหมายอาจเกิดขึ้นจากบ่วงกรรมบางอย่างที่เรากระทำไว้ในอดีตที่ไม่ใช่ชาตินี้ก็เป็นได้ เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริงโปรดปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ผู้พิสูจน์ความหลอนในวันนี้คือ คุณแจ็คเดอะโกส สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
เรื่องที่บุ๋มนำมาเล่าในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของลูกดวงบุ๋มค่ะ คือคุณซีเนี่ยเขารู้จักบุ๋มผ่านการที่บุ๋มไปเล่าเรื่องในช่องช่องหนึ่ง
อา
เขาเหมือนเขารู้ว่าบุ๋มเป็นหมอดู แล้วก็บุ๋มสามารถเห็นดวงวิญญาณได้นะคะ
อา
เขาก็เลยติดต่อบุ๋มมาเพื่อที่เขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าบุ๋มสามารถรู้ได้ไหมว่า ตัวเขามีดวงวิญญาณติดตามหรือเปล่า พอถึงวันเนี่ยค่ะเขาก็ขับรถมาที่บ้านบุ๋ม
อืม
ตั้งแต่ที่คุณซีเขาเปิดประตูลงมาค่ะ บุ๋มเห็นว่ามี ดวงวิญญาณดวงหนึ่งเดินตามคุณซีมาตลอดเลย บุ๋มก็รอจนเขาเข้ามานั่งในบ้านบุ๋มใช่ไหมคะ
ดวงวิญญาณเป็นแบบไหนอะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มเป็นชุดมโนรา สวมเสื้อที่หัว
อา
ลักษณะหน้าตาเหมือนกับคุณซีเป๊ะเลย
เฮ้ย
ถ้าให้พูดง่ายๆเหมือนฝาแฝดกันเลยอะค่ะ
อืม
เขาเนี่ย มองมาที่คุณซีด้วยสายตาแห่งความอาฆาตแค้นตลอด ภาพอีกอย่างที่เขาให้บุ๋มเห็นเนี่ย คือเขาให้บุ๋มเห็นเป็นฝาแฝดมโนราคู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งหน้าตาเข้มๆ ทั้งสามคนเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆเลย ตัวของมโนราที่เป็นดวงวิญญาณนะคะ เขาเป็นแฟนกับผู้ชายคนนี้
ครับ
แล้วระหว่างที่เขาคบกันเนี่ย เขาให้บุ๋มเห็นว่าคุณซีเนี่ยแอบคบกับผู้ชายคนนี้ แล้วก็รวมหัวกันหลอกดวงวิญญาณคนนี้ไปให้คนฆ่า
โอ้โฮ
เพื่อที่คุณซีจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนอย่างเปิดเผยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ
เออๆๆๆ
ทีนี้พอคุณซีเขาฟังทุกเรื่องที่บุ๋มเล่าจนเสร็จอะค่ะ เขาก็บอกว่า เขาเชื่อ
แสดงว่ามันต้องมีเหตุกับตัวเขามาเออ
ใช่ค่ะ เขาตั้งใจมาตั้งแต่บ้านเลยนะคุณบุ๋มว่าถ้าวันเนี้ยคุณบุ๋มไม่เห็นเนี่ยซีจะแค่ดูดวง แต่ถ้าเห็น
อา
แล้วสามารถบอกได้
อืม
จะเล่าทุกเรื่องให้ฟังอย่างละเอียด คุณซีเนี่ยเขาป่วยตั้งแต่เด็กคลอดออกมาต้องอยู่ในตู้อบเลยอะค่ะ
อาอืม
ในขณะที่คุณแม่เฝ้าลูกอยู่ที่โรงพยาบาล คุณแม่เขาจะฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงสวยมากๆ หน้าตาคมเข้ม
อืม
แต่งเครื่องทรงเต็ม สวมเสื้อที่หัวเป็นมโนรา
อืม อืม
ยืนมองไปที่ลูกเขาเนี่ยด้วยสายตาแห่งความอาฆาตแค้นตลอด พอฝันบ่อยๆค่ะ คุณแม่เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันคุ้นหน้าคุ้นตา
อืม
มโนราในฝันจังเลย
อืม
มันเหมือนแบบเราเคยเห็นกันมาที่ไหนมาก่อนอะ เขาก็พยายามนึกย้อนไปค่ะ เขาไปคิดได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาฝันถึงมโนราคนเนี้ยตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าเขาตั้งท้อง วันแรกที่เขาตั้งท้องใช่ไหมคะตกตอนกลางคืนนั้นนะคะ เขาเห็นว่ามีมโนราคนหนึ่งกำลังลำอยู่ในงานงานหนึ่งหลังข้างๆเนี่ยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนตีกลองให้จังหวะมโนราในการลำอ่ะแล้วก็มองไปที่มโนราด้วยสายตาเหมือนชื่นชมมากๆค่ะ
อ๋อ อาอาอา
ก็ลำลำลำไปเรื่อยๆเขามาหยุดที่หน้าแม่ของคุณซี
อืม
แล้วเขาก็เอานิ้วชี้เนี่ยค่ะเสียบเข้าไปในท้อง
อุ้ย
ของคุณแม่
เออ
เหมือนแทงเข้าไปทะลุในท้องเลยนะคะ
อืม
คุณแม่เขาปวดเหมือนคนหน่วงในท้องมากๆค่ะ ครู่เดียวค่ะก็มีเลือดแล้วก็เลือดไหลออกมา
อืม
ไหลเหมือนคนแท้งไหลทะลักทะลักออกมาเลยค่ะ ตื่นมาเนี่ยมันรู้สึกตัวเองเจ็บท้องเขาก็เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟค่ะเปิดเสื้อดู
เออ
มีรอยเล็บจิกอยู่ที่ท้องค่ะเป็นรอยเล็บลึกๆอะค่ะ
อุ้ย โคตรน่ากลัวเลย เอออืม
อยู่สองรอย
อืม
เขาก็ไปเล่าให้สามีเขาฟังค่ะ ตัวของเขาทั้งสองคนน่ะ เขาเคยท้องนะคะแล้วแท้งไปถึงสองครั้ง
อืม
เขาใช้ระยะเวลาอีกเกือบ2 ปีเลยค่ะกว่าจะมาตั้งท้องคุณซี แล้วพอตั้งท้องก็มาฝันถึง สิ่งที่มันน่ากลัวมากๆเขาก็เลยเป็นความกังวลใจว่า มันจะเป็นลางร้ายอีกหรือเปล่าทั้งสองคนค่ะเขาก็เลยนั่งเหมือนนั่งหาข้อมูล
อืม
วัดไปเจออยู่วัดวัดหนึ่งค่ะวัดเนี้ยเขามีความเชื่อเรื่องที่ว่าใครที่มีลูกยากๆใครที่เจ็บป่วยหนักๆหรือเป็นโรคเวรโรคกรรมอะค่ะชอบไปไหว้ขอพรที่นี่กันสองคนก็เลยตัดสินใจขับรถไปที่นี่ค่ะ
อืม
ไปถึงเนี่ยเขาก็เข้าไปกราบพระกราบพระเสร็จเขาก็มองหาเจอหลวงพ่อค่ะเขาก็เข้าไปหาหลวงพ่อตัวของหลวงพ่อเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
ลูกโยมเนี่ยเขามีกรรมหนักนะ
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาด้วย
อืม
สิ่งเดียวที่จะช่วยหรือสิ่งเดียวที่จะคุ้มครองพวกเราได้มันไม่พ้นแรงบุญ ก็ขอให้โยมเนี่ยหมั่นทำบุญบ่อยๆแล้วก็หมั่นพาลูกในท้องไปทำบุญให้มากค่ะ ตัวของแม่คุณเสียเขาก็เลยเหมือนถามกับหลวงพ่อไปว่ามันเกี่ยวกับฝันที่ฝันถึงเมื่อคืนหรือเปล่าเจ้าคะ หลวงพ่อท่านก็ได้แต่แค่พยักหน้าค่ะแต่ท่านก็ไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้
อืม
ทั้งสองคนเขาก็เลยกราบลาค่ะออกไปข้างนอก ระหว่างที่เขากำลังจะเดินไปขึ้นรถค่ะ แม่ของคุณซีเนี่ยเขาก็เลยชวนคุณพ่อบอกว่าไปดูดวงกันไหมไปถึงเนี่ยค่ะเขาจะเจอเป็นโต๊ะใหญ่ๆค่ะแล้วก็มีคุณป้าหมอดู
อืม
อายุราวๆ50กว่าๆค่ะ แม่ของคุณซีเขาก็พูดกับคุณป้าหมอดูว่า เขาอยากดูดวงเพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งท้องคนแรกเลยแล้วพอท้องเขาก็ฝันไม่ดีตัวของหมอดูอะค่ะเขาก็พูดว่า เขาไม่รับดูดวงให้กับคนท้องนะเพราะว่าเวลาคนที่ท้องเราดูดวงเนี่ยมันไม่ดีกับเด็กในท้องเอง
อืม อืม
คุณแม่ค่ะเขาก็ พยายามอ้อนวอนขอร้องคุณป้าค่ะเขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครจริงๆ คุณป้าเขาก็นิ่งเงียบไปสักพักค่ะเขาชะเง้อมองไปด้านหลังของคุณแม่ค่ะที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
เออเออ เออ
แล้วเขาก็พูดว่าเขาขอทำหน้าที่เขาสักครั้งนะเขาขอช่วยเด็กในท้องนะเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับวิบากกรรมที่เขาไม่สามารถยุ่งได้
เออ เออ พูดกับอะไรไม่รู้ที่อยู่ข้างหลังอ่ะเออเออ
ไม่รู้ตรงนั้น พอพูดเสร็จเขาก็โยกมาหาคุณแม่ค่ะ
เออ
ณวันนั้นค่ะมันจะเป็นการดูดวงแบบเปิดไพ่ คุณป้าค่ะเขาก็อธิษฐานเหมือนอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ท่านนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็ยื่นให้กับแม่คุณซีแล้วก็พูดกับแม่คุณซีว่า ถ้าอธิษฐานเสร็จน่ะ สับทั้งหมด7ครั้งแล้วส่งคืนกลับมา
อืม
คุณป้าหมอดูเขาก็รวบไพ่ค่ะแล้วเขาก็กางไพ่ค่ะพี่แจ๊ค
อา
แล้วเขาก็พูดกับแม่ของคุณซีว่า นึกถึงเรื่องที่ฝันถึงเมื่อคืนนะ แล้วหยิบมา3ใบ
อืม
คุณแม่คุณซีเขาก็เหมือนนั่งหลับตาค่ะพี่แจ๊คกำลังนึกถึงอะค่ะเขาได้ยินเสียงกระซิบที่หู
อืม อืม
เลือกใบนั้นสิ
เออ
เป็นเสียงผู้หญิง
เออ
เขามั่นใจว่าเสียงที่ได้ยินที่หูเนี่ยต้องเป็นเสียงของมโนราเมื่อคืนที่ฝัน
อืม อืม
ได้ครบ3ใบก็ส่งให้คุณป้าหมอดู ป้าหมอดูที่กางไพ่ออกมาเห็น3ใบแล้วทำหน้าแบบ
ถอนหายใจเลยเหรอ
ถอนหายใจ แล้วก็ส่ายหน้า แล้วก็เหมือนเดิมค่ะยกไปพูดกับข้างหลังว่าขออนุญาตพูดนะ
เออ
จะ
อุ๊ยขนลุก
พูดเท่าที่ไพ่มันชูขึ้นมา
อืม อืม
ไพ่ใบแรกค่ะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณ ไพ่ใบที่2มันเป็นไพ่คู่รักที่มีดาบเสียบตรงกลาง
เออ
แต่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่คำมั่นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับคนตายดวงวิญญาณที่เราฝันเห็นเนี่ยในชาติที่แล้วเนี่ย เขาเป็นฝาแฝดกับลูกของเราในท้อง
เออ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นฝาแฝดมโนราที่มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูด้วยหน้าตาและการรำที่รำเก่งของเขา แล้วมันก็จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งก็เติบโตมาพร้อมกับเด็กสองคนนี้แหละถูกเลี้ยงมาด้วยกันดวงวิญญาณมโนรากับผู้ชายเนี่ยมันเป็นแฟนกัน
อืม
แต่ลูกมึงอะ ไปแย่งเขามา
อืม
แล้วก็ ดันไปฆ่าพี่ของตัวเองเนี่ยเพราะแค่เรื่องความรักคุณป้าเขาก็มองไปอีกแล้วเขาก็ ก้มหน้าลงแล้วเขาก็พูดว่า เขาพูดไปมากกว่านี้ไม่ได้ละเขาไม่ให้พูดเขาไม่ให้บอกแม่ของคุณซีอะเขาก็พยายามคะยั้นคะยอแบบบอกเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะอีกนิดเดียวก็ได้บอก
อื มๆๆ อืม
คุณป้าหมอดูเขาก็พูดว่า อย่าทำให้เขาต้องเดือดร้อนเลยอย่าเนี่ยเขาก็ฝื
อืม จะเอาถึงทางแก้ก็คงจะไม่ได้
นมามากแล้วอย่าทำให้เขาต้องเดือดร้อนไปมากกว่านี้เลยเขาขอร้องเถอะ
อืม ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งจำไว้เลยนะอย่ามีแฟนก่อนอายุ25ปี
อื้อฮือ
โดยเฉพาะคนใต้คุณแม่เขาก็ถามว่า เราทำไมมันต้องเป็นคนมันต้องห้ามเป็นคนภาคใต้
อืม
คุณป้าเขาก็บอกว่าไปไปเหอะไปเหอะไปเหอะไม่ได้แล้วจริงๆไม่ได้แล้วตั้งแต่นั้นเขาก็เหมือนเขาก็ขยันพาตัวเองทำบุญด้วยค่ะเวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะ จนคุณซีเขาอายุ15ปีครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่คุณซีเขาฝันถึงมโนราด้วยตัวเขาเอง
ครับ
เขาเห็น ฝาแฝดคู่หนึ่งต่างชุดมโนราเหมือนกันเลยค่ะกำลังรำอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีๆมองมาที่ทั้งคู่ด้วยสายตาของความรักและชื่นชม ตัวมโนราอีกคนกำลังรำค่ะ ก็มีดาบ
อา
แทงเข้ามาที่ข้างหลังทะลุเข้ามาข้างหน้าแล้วก็มีมีดดาบนะคะฟันเข้ามาที่คอ ตัวของมโนราคนนั้นล้มลงกับกองเลือดค่ะ ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้ตอนแรกค่ะเขาวิ่งมาดึงมือมโนราคนที่ยืนช็อกค่ะออกไปจากตรงนั้นทิ้งให้มโนราคนนั้นนอนจมกองเลือดอยู่คนเดียว
อา อืม
ภาพที่เขาเห็นนะมันทำให้เขาช็อกเขาก็เหมือนคนกรีดแล้วสะดุ้งลืมตาขึ้นมา
ครับ
เห็นมโนราที่ตัวเองฝันถึง
อืม อืม
เหยียบอยู่บนหน้าอกตัวเอง
เฮ้ยเออ
เหยียบแล้วกระทืบเท้าลงมาหนึ่งครั้งแล้วเอานิ้วชี้ไปที่หน้า มันรู้ตัวอีกทีคือตอนเช้า
อืม
เช้าวันนั้นมันยังเป็นเช้าที่ยังต้องไปโรงเรียนค่ะ เขาก็รีบแต่งตัวตัวของคุณซีเนี่ยเขาอยู่บ้านชั้นบน เขาก็เก็บของจนเสร็จค่ะเขาวิ่งลงมาถึงบันไดขั้นที่3ล่วงลงมาชั้นพักเท้าค่ะ มันเหมือนว่าเขาโดนคนผลักจากด้านหลังแล้วเป็นการผลักที่แรงมากค่ะเขาก็เลยหันขึ้นไปดูข้างบน เห็นมโนราคนนั้นนะคะมองลงมาด้วยสายตาของความสะใจและยิ้มให้ที่มุมปาก เขาก็ ตั้งใจจะดูอีกครั้งอะค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ
อืม
ปรากฏว่าวันนั้นคุณซีไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะข้อเท้าพลิกเลยต้องไปโรงพยาบาลแทนระหว่างที่คุณแม่ขับรถพาไปโรงพยาบาลนะคะมันอัดอั้นใจอะมันทนไม่ไหวตัดสินใจเล่า
อืม ครับ ครับ
คุณแม่ที่ได้ยินการฝันไล่ได้มาค่ะเขาเผลอเหยียบเบรกอย่างแรงเลยค่ะ
อา
แล้วเขาก็หันพูดกับคุณซีว่า เมื่อไหร่ คุณซีเขาพูดว่าเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าที่หล่นบันไดเนี่ยก็เหตุการณ์อันนั้นแหละ
อา อา ครับ
แล้วแม่เขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า มาแล้วเหรอ
อืม
คุณซีเขาก็เลยมองหน้าคุณแม่ว่าไอ้มาแล้วเหรอมันคือ
เออ
แม่เขาก็เลยตัดสินใจเล่าให้กับคุณซีฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีป้าหมอดูอะบอกไว้ตั้งแต่ที่ซีป่วยนอนโรงพยาบาลที่แม่ไปขอพรให้ซีแล้วเดี๋ยวเราไปหาหมอแล้วเดี๋ยวแม่พาไปทำบุญวัดนั้น
อืม อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอคุณป้าเดี๋ยวเราไปถามกันเราไปปรึกษากันว่าจะยังไงดีเข้าไปถึงกับพระนะคะแล้วก็ไปรอเจอเป็นหลวงพ่อแต่ว่าเป็นคนละองค์กับตอนแรกค่ะ
อืม ครับ
หลวงพ่อเขาพูดว่า มาแล้วนะ มโนราข้างหลังน่ะเขามาแล้วนะ
อา
ฆ่าเขามา
อาอา
ก็ต้องคืนให้เขา
ครับ
แม่ของคุณซีเขาก็เลยแบบหลวงพ่อพอช่วยได้ไหมพอจะเจรจาพอจะทำพิธีไล่ให้เขาให้ได้ไหมเนี่ย
อืม
ตัวหลวงพ่อเขาก็พูดว่ามันไม่มีใครบนโลกนี้สามารถขวางกรรมของกันและกันได้หรอกนะโยมเขาก็เลยกราบลาหลวงพ่อท่านค่ะแล้วก็ออกมาก็จูงมือคุณซีเนี่ยตั้งใจจะไปหาหมอดู
อืม อืม
โต๊ะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่หมอดูเปลี่ยนคนค่ะ
อาไม่ใช่ป้าคนนั้น
ไม่ใช่ป้าแล้ว
เออ
คุณแม่นะเขาก็เดินเข้าไปถามว่า ขอโทษนะคะคุณป้าหมอดูที่อายุประมาณนี้ลักษณะแบบนี้แบบนี้ที่เคยอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วคะ
อืม อา
เขาบอกว่าอ๋อคนนั้นนะแม่เขาเอง
เออ
เสียไปหลายปีแล้วแต่ว่าถ้าจะดูดวงอ่ะเขาดูให้ได้นะเพราะว่าแม่เป็นคนถ่ายทอดทุกเรื่องมาหมายถ่ายทอดวิชาดูดวงมาให้ในขณะที่สองคนเนี่ยคุยกันนะคะ
เออ อ้าว ครับ ครับ
ตัวของคุณพี่หมอดูเขามองไปที่ด้านหลังตลอด
เหมือน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยคือเออ
ที่ว่างๆแล้วก็สลับกับมองคุณซีมองไปมองมาเขาก็พูดว่า
เออ
พี่น้องนี่มันฆ่ากันง่ายเนาะแค่เรื่องความรักพี่หมอดูเขาถามคุณซีว่าหลับไม่สนิทมานานหรือยัง
อืม
คุณซีเขาพยักหน้าฝันถึงเขาแล้วใช่ไหมมโนรา
อืม
คุณซีเขาก็พยักหน้าโดนเขาทำร้ายมาวันนี้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้อาการลนเลยค่ะ
อืม
ทั้งสามคนเขาก็เลยย้ายกันมาที่นั่งโต๊ะดูดวงค่ะ แต่ว่าแม่คุณซีเขาเปิดประเด็นเลยว่า ทำพิธีอะไรได้พี่หมอดูคนนี้เขาก็ ตามองไปที่ด้านหลังอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาเหมือนเขาได้ยินจากคนข้างหลังพูดมาแล้วเขาก็ส่งต่อให้แม่เขาฟังว่า
อืม
ตอนที่กูร้องขอชีวิตมีใครเห็นใจกูบ้าง
อืมอืม
กูเป็นพี่มึงนะมึงฆ่ากูได้ยังไง
อืม อืม
แล้ววันเนี้ยมึงมาร้องขออะไรจากกู คุณพี่หมอดูเขาก็เลยพูดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาช่วยเอง
อืม
เขาก็เลยพยายามสื่อสารค่ะ เขาก็หันกลับมาพูดอีกครั้งว่า ยากอ่ะ เขาบอกว่าชีวิตแลกด้วยชีวิต
ไม่ยอม
ไม่ยอม
อืม
เขาก็เจรจาไปตัวของคุณพี่หมอดูเขาก็พูดว่า ตามกันมาก็หลายภพหลายชาติแล้วชาติเนี้ยให้มันจบเถอะนะ
อืม
ถือว่าชาติเนี้ยทำเพื่อตัวเองนะ
อืม
แล้วเขาก็ยอมสื่อสารกลับมาว่า เขาขอหนึ่งความเจ็บปวดกับอีกหนึ่งแรงบวช เขาขอให้คุณซีเนี่ยต้องพบเจอกับหนึ่งความเจ็บปวดใหญ่
อืม
ซึ่งเขาไม่พูด
ว่าเป็นอะไร
ว่าเป็นเรื่องอะไร
อืม
และต้องมีใครสักคนนะบวชให้กับเขาเพื่อที่จะแลกกับการมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยปลอดภัยของคุณซีและจำคำพี่ไว้นะอย่ามีแฟนก่อนอายุ25 โดยเฉพาะคนใต้
เออ อืม
แม่เขาที่เคยได้ยินอ่ะเขาก็พูดว่า อีกแล้ว
อืม
มันคืออะไรทำไมต้องห้ามเป็นคนภาคใต้พี่หมอดูเขาก็พูดว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ย
อืม
ทั้งสามคนเนี่ย เป็นคนที่เกิดทางภาคใต้ตัวของมโนราก่อนที่เขาจะตายเนี่ย
อืม
เขาได้สาปแช่งไว้ว่าถ้าคุณซีมีความรัก ขอให้มีแต่ความ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนใต้
อืม
แล้วเขาก็พูดว่าไปเถอะเขาช่วยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะแม่คุณซีกับคุณซีเขาก็เลยเหมือนลาค่ะตลอดระยะเวลาที่
อืม
เกิดเหตุณวันนั้นค่ะจนมาคุณซีอายุ25ปีเนี่ยคุณซีเขาไม่เคยฝันถึงมโนราอีกเลยนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณซีเรียนจบแล้วแล้วก็ได้เข้าไปทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งค่ะมีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจีบคุณซีคุณซีเขาก็พยายามถอยห่าง
อืม
เพราะตัวรุ่นพี่คนนี้เขามีครอบครัวแล้ว
อืมอ๋อ
ตัวของผู้ชายคนนี้ค่ะเขาพยายามหาเรื่องใกล้ชิดตลอดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ภายใต้ การสังเกตของผู้จัดการ
อืม
เขาก็มาเข้ามาหาคุณซีนะแล้วเขาก็พูดกับคุณซีว่า ซีพยายามเว้นระยะห่างจากผู้ชายคนนั้นหน่อยนะ
อืม
ผู้ชายคนนี้มันมีครอบครัวแล้ว แล้วมันก็เป็นพวกเล่นของด้วย
อืม
เนี่ยก่อนหน้าซีเนี่ยก็เพิ่งมีเด็กฝึกงานลาออกไป
ครับ
อันนั้นมันถึงขั้นท้องเลยนะแล้วเราก็เอาเรื่องเอาราวไม่ได้คุณซีเขาก็รับฟังค่ะจนวันหนึ่ง กลับมาฝันถึงมโนราอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เขาฝันว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่บนเตียงนอนของตัวเองในห้อง
อืม
และมโนราเนี่ยก็เดินเดินเข้ามา ลักค่อมทับตัวเอง
อืม
แล้วก็เอาก้อนสีดำๆอะค่ะ
ครับ
ก้อนหนึ่งยัดเข้าไปในท้อง
โอ้ย
คุณซีเขารู้สึกร้อนในท้องเป็นอย่างมากเลยค่ะมโนราเขาก็เอามือเนี่ย บีบที่ปากค่ะแล้วเขาก็บ้วนเลือดในปากเขาใส่เข้ามาในปากของคุณซี
ว้าย อา
มันรู้ตัวอีกทีเนี่ยคือเช้าแล้ว
ครับ
ระหว่างไปทำงานวันนั้นนะคะที่นั่งทำงานวันนั้นทั้งวันก็นั่งคิดแต่เรื่องที่ตัวเองฝันมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ เดินเอาขนมมาให้กล่องหนึ่ง
ครับ
คุณซีเขาก็รับขนมมา ก็กินเลยค่ะพอกินไปหมดกล่องเนี่ยร้อนท้องเหมือนกับในความฝันเลยแล้วก็หายไป
อืม ครับ
กลับไปที่บ้านค่ะเขาฝันถึงพี่ผู้ชายที่พยายามจีบเขามาตลอดอ่ะเขาฝันว่าตัวของเขาและผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องแล้วเขาก็กอดกัน
อืม ครับ
แล้วก็มีอะไรกัน
อืม
มาตอนเช้าค่ะเขาก็ยังจำความฝันได้คุณซีเขาก็นั่งคิดนั่งทบทวน แต่ความรู้สึกคือไม่รังเกียจรู้สึกอบอุ่น
อืม
เขาก็เลยรีบแต่งตัวค่ะแล้วก็ระหว่างทางไปทำงานก็หาเรื่องซื้อขนมเพื่อที่คิดว่ามันจะได้มีเรื่องเข้าไปคุยกับพี่เขา วันนั้นทั้งวันนะคะทั้งสองคนตัวติดกันตลอดเลย
อืม
สิ่งที่แบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่ราวๆ2 อาทิตย์
ครับ
พี่ผู้จัดการนะคะเขาสังเกตว่า2 อาทิตย์เนี้ยคุณซี ดูเปลี่ยนไปเยอะเขาก็เลยเข้ามาคุยกับคุณซีว่าซี
อืม
เองไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
คุณซีเขาก็พูดขึ้นมาว่าหนูไม่รู้เลยพี่หนูอยากอยู่ใกล้เขาตลอดเวลาเลย
อืม
พี่ผู้จัดการที่เขาได้ยินเขาก็แบบ ซีเองไปกินหรือเองไปรับอะไรของเขามาหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ไม่นะพี่หนูไม่เคยไปกินหรือไปรับอะไรเขามาเลยนะทีนี้พี่ผู้หญิงคนแรกที่เขาเป็นคนให้ขนมคุณซีอะค่ะ
ครับ
เขาก็บอกกับคุณซีว่าซีเองจะไม่ได้กินได้ไงวันนั้นที่พี่เอาขนมมาให้เองอะ
อา
พี่ก็ยังเห็นเองกินจนหมดกล่องนะอ้าวก็วันนั้นเป็นขนมของพี่ไม่ใช่หรอ
อา
หนูก็เลยกิน พี่เขาก็เลยพูดว่า เขาอะคิดว่าซีฝากพี่ผู้ชายซื้อพอพี่ผู้ชายคนนี้ยื่นขนมให้เขาแล้วก็บอกว่าซีอยากได้
อืม อา
ทีนี้พอพี่ผู้จัดการที่ได้ยินนะคะเขาก็บอกว่าเองโดนแล้วล่ะซีเอ้ย
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โทรหาไอ้น้องที่ออกไปพี่ยังมีคอนแทคน้องมันอยู่เดี๋ยวพี่ถามให้ว่ามันไปแก้ที่ไหน วันเสาร์พี่ผู้จัดการเขาขับรถไปรับคุณซีที่บ้าน
อืม
วันนั้นที่ไปก็จะมีพี่ผู้จัดการมีคุณซีแล้วก็มีพี่ที่เป็นคนเอาขนมมาให้คุณซีอะค่ะ
อืม
ที่เนี่ยฆราวาสคนนี้เขาลงหน้าหน้าท้องขอบพระลักษณ์ดูดวงและอาบน้ำมนต์เสริมเสน่ห์ด้วยมันเป็นสายเสน่ห์โดยตรงอะค่ะ
ครับ
ตัวฆราวาสเป็นผู้ชายนะคะมองข้ามเลยไปหยุดที่คุณซี
ครับ
แล้วก็พูดกับคุณซีว่า ไปกินของเขามาเหรอ
อืม
ทั้งสามคนที่ยังไม่ได้เล่าเรื่องอะค่ะเขาก็ตกใจว่าโอ้รู้ได้ยังไงเขาก็บอกว่า ไอ้คนทำเนี่ยมันดูเป็นคนใต้นะ
อืมอืมอืม
คนตายกลับมาอีกแล้ว ระยะเวลาในการทำพิธีถอนของทั้งหมดค่ะใช้ระยะเวลาถึง3 อาทิตย์นะคะมีทั้งอาบน้ำมนต์มีทั้งให้ดื่มน้ำมนต์มีอาบน้ำธรณีสาร
อืม
มีถอนของออกแล้วก็มีทำพิธีกันไปเลยค่ะพอครบเวลาแบบเหมือนวันสุดท้ายของการเสร็จสิ้นพิธีอะค่ะ
อืม
ตัวของฆราวาสเนี่ยเขาก็พูดกับคุณซีว่า เหลือแค่หนึ่งบวชนะ
อืม
คุณซีเขาก็มองหน้า
โอ้โฮเออ
ซีเขาก็มองหน้า
ผ่านความเจ็บปวดเหลือ1บวช
เขาก็หันหน้าไปที่หิ้งตาเนี่ยเขาไปหยุดที่เซิร์ดมโนรา
เออ
แล้วเองอะเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่เองฟังเลยนะเพราะเขาควรที่ต้องรู้
อืม
คุณซีเขาก็ กราบลาค่ะ
อืม
แล้วเขาก็นำเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะเริ่มตั้งแต่ว่าเขาฝันถึงมโนราเขาโดนทำของเขามาแก้ของจนมาโดนทักเรื่องหนึ่งบวช
อืม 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 อืม
ให้กับคุณพ่อและคุณแม่ฟังคุณพ่อที่เขานั่งฟังมาตลอดตั้งแต่แรกค่ะพูดขึ้นมาว่าเขาจะบวชให้มโนราเองดวงของคุณซีเขาก็พูดว่ามันเป็นเรื่องของหนูเดี๋ยวหนูจัดการเองได้นะ
ครับ
คุณพ่อค่ะเขาก็พูดว่าในชีวิตผู้ชายคนเนี้ยไม่มีอะไรที่ต้องการแล้ว
อืม
เป็นสามีที่ดีแล้วเป็นพ่อที่ดีแล้วสิ่งหนึ่งที่ยังต้องการก็คืออยากเห็นลูกอยู่รอดปลอดภัย
อืม
คุณซีเขาก็เลยก้มกราบคุณพ่อค่ะ ในความรักที่คุณพ่อเขามีให้แล้วก็ในความเสียสละที่คุณพ่อมีให้ค่ะ
อืม อืม
ระหว่างก่อนที่จะบวชคุณพ่อฝันถึงมโนราทุกวัน
อืม
เขาฝันว่ามโนราเนี่ยมายืนดูเขาปรงผมบวช
อืม
ห่มจีวร เข้าไปอยู่ในโบสถ์เพื่อรอรับศีล จนวันสุดท้ายอะค่ะก่อนที่จะเป็นวันบวชเนี่ย มโนราเนี่ยมาหาคุณพ่อด้วยตัวของเขาเอง คุณพ่อเขานอนอยู่ตัวมโนราเนี่ยเดินเข้ามา แล้วก็มองไปที่คุณพ่อด้วยสายตาของความว่างเปล่ามันอ่านไม่ออกแต่
อา
เขาพยักหน้าให้
ครับ
คุณพ่อก็ พยักหน้ากลับ
อืม
คุณพ่อเขาคิดว่าการมาวันนั้นน่าจะมาส่งสัญญาณให้รู้ว่ารับรู้นะในสิ่งที่คุณพ่อจะทำแทนลูก วันที่คุณพ่อเขาบวชวันแรกอะค่ะ มโนราเนี่ยมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เข้ามาในกุฏิอะค่ะ
อืม
แล้วก็ มายืนมองคุณพ่อค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเขาก้มลงกราบคุณพ่อ
อืม
แล้วเขาก็ไป ปัจจุบันคุณพ่อคุณศรีเขายังท่านยังบวชอยู่นะคะ
บวชอยู่
ท่านยังบวชคือท่านตั้งใจบวชตลอดชีวิตค่ะหลังจากเกิดเหตุคุณพ่อบวชได้สักราวๆ4
บวช
เดือนนะคะ
อืม
คุณแม่กับคุณศรีเนี่ยเขาขายทรัพย์สมบัติที่เมืองไทยทั้งหมดนะแล้วเขาก็ทำเรื่องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองนอกค่ะ
อืม ครับ
ก็ไปทำงานไปใช้ชีวิตที่นั่นเลยทุกๆ2 ปีที่ผมบอกตอนแรกเขาจะกลับมาไทยครั้งหนึ่งมาหาคุณพ่อเขา
อืมอืมอืม อืม
ปัจจุบันคุณซียังไม่เคยมีแฟนนะคะยังไม่มีคู่ชีวิตเขาพูดว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มาทั้งหมดเราก็ เขาเลยเริ่มมีแฟนอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนที่เป็นแฟนเขาอะค่ะมีทั้งหมด3คน ฝันถึงมโนราทุกคนเลย
อืม
ความฝันนะมันเป็นฝันเหมือนกันเลยว่า เห็นมโนราคู่หนึ่งหน้าตาเหมือนคุณซีแล้วคุณซีหลอกมโนราคนนี้ไปฆ่า
อืม อืม
แล้วผู้ชายที่รวมหัวกันหลอก ก็อยู่ในนั้นด้วยแต่ผู้ชายคนนั้นกลายเป็นหน้าพวกเขาอะค่ะ
อืม
หน้าของแฟนคุณซี
อื้อฮือ
ทุกคนก็เลยเฟดตัวออกจากคุณซีไป
อืม
เขาก็เลยคิดว่างั้นเขาอยู่คนเดียวแล้วกัน
อืม
พอต่อให้วันนี้เขาไม่ได้ฝันถึงมโนราแล้วแต่เขาก็รู้สึกว่ามโนราคนนี้มองเขาตลอด
ก็อยู่ เออเหมือนที่เราเห็นไง
อยู่กับเขาตลอดใช่เพราะบุ๋มก็ยังเห็น
เออ เออ
เขาก็เลยคิดว่ามันคงอยู่กันไปตลอดชีวิตเนี่ยแหละ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดของคุณซีมีเท่านี้ค่ะ
โอ้โฮ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
เรื่องของคุณบุ๋มที่เขาเล่าเนี่ยเอาจริงๆน่ากลัวนะที่บอกว่าเหมือนกับโดนมโนราตามมาตลอดชีวิตแรกๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาจนกระทั่ง ความจริงมันค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆฟังแล้วมันก็สลดหดหู่นะว่าตัวเขาเนี่ยเคยไปทำบาปไว้เคยไปฆ่าคนไว้เพียงเพราะว่าอยากจะได้ผู้ชายมาครอบครองก็เลยทำให้มันกลายเป็นกรรมที่มันต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้พอเป็นผีนางรำที่แต่งองค์ทรงเครื่อง แต่เป็นผีนางรำที่เป็นมโนราความน่ากลัวจะถูกทวีคูณขึ้นไปอีกแล้วถ้ามาเป็นผีหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งเพิ่มความทวีคูณของความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณบุ๋มครับไม่มีอะไรติดขัดเลยครับ5เต็ม5หลุมครับ
ขอขอบคุณแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
ยังไงก็ฝากการ์ตูนผีเล่มละบาทกับทุกท่านด้วยนะฮะ ถ้าชอบแล้วก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะฮะ จะได้มาติดตามกันเยอะๆนะฮะ ฝากด้วยนะครับ